บ่นี่สิมานอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
พอเรียน
อู้ปลาพี่น้องปลาปลาปลาพี่น้องเห็นนำกันบ่นี่นี่นี่กำลังแลลงมานี่ ปลาซิว ปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ปลาซิว เนาะกำลัง อ่านี่อู้ปลาเค็งก็มีผู้ทางน่ะ ผู้หลายหลายพี่น้อง กราบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีผู้เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวบุญสาละวันพอน้องนิวตอนเช้าๆวันนี้พี่น้องเด้อตอนฝนตกลิ้นพี่น้องเนาะบัดมือบัดคืน บัดคืนมื้อนี้พี่น้องเนาะวันก็ตกอยู่แต่ว่าบ่ปานใดเนาะแต่เมื่อคืนนี่ติพี่น้องเอ้ย อ่าแห้งอ่าอ่าปานทองน้ำพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ พบพ่อตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยกำลังสิลงไปยามต้อนหรือว่ายามหลี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ทางพอเฒ่าลงไปแล้วพี่น้องคนว่าฝนตก น้ำออกแกงว่าสั่นเนาะอ่าสิไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยปลาเขาโตงเล่าหลายอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะพี่มากับลูกสาวแต่เช้าๆยังบ่ได้แต่งตัวไปโรงเรียนซ้ำ สบายดี
สบายดี ป่าลุงมื้อนี้มาพบพ่อกับช่องพอนิ้วมื้อนี้กาสิลงไปยามต้นเบิ่งป่าก่อน
นะ โดยก่อนไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อ่าหน้าก็ยังไม่ล่างพี่น้องเลยเนาะอ่าตื่นมาก็แต่เช้าๆหกโมงเช้าพี่น้องเอ้ยอ่าไปเบิ่งตอนยามตอนยามดีน้ำ อ่า พอตู้แขกก่อนเนาะ อ่า พาป่าลุงไปยามตอนยามดีน้ำกันมื้อนี้สิมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไปไปไปลูกเอ้ยเนาะ มีทั้งกระสอบก็สันเนาะมีทั้ง อ่ากระทังพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำลายน้ำลายทางนี้เนาะ
อ๋อน้ำจนท่วมเนาะ
โดย เออ เนาะเฮ้ยระวังมือระวังลมเด้อ เออฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย ไปไป มันอยู่บ่ลูก เออพอได้ห่อ
มาแล้วป้าฝนตกกินเนาะ
เนาะ โอ้น้ำมาแล้วผู้
เฮ้ย
เห็นน่ะเห็นอยู่น้ำมันกำลังมาเนาะ โอ้โอเคเขาถ่ายอยู่ ไปไปไป
ใช้ทางไหน
เนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า
น้ เก่งทุก
โดย น้ำอบแกงอยู่บ่พี่น้องเอ้ย พี่ น้ำกำลังมา
หาจับกระปูน้ำบ้า
ฮะ
จับกระปู
กระปู
จับกระปูเอามือจีกินกับข้าว
จะมากินบ่ลูก
มักกิน
<laughs> จำอองไปก่อนไปโรงเรียนบ่
โดย ว่าน้ำเป็นอะไร เป็นในน้ำ
โรงเรียนน้องนิ้วไปโรงเรียนจังมือแหละ
หาก็ได้สามมือ
สามมือนี่เนาะ โอ้มือแรกอัดคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอยู่แต่ว่ายังไม่ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็เลย มีเวียกไปด่วนมือนั่นเนาะพาไปหมกอาหารก็เลยยังไม่ลงคลิปน้องนิวซ้ำ อัดคลิปน้องนิวแต่มือวันจันทร์ไปโรงเรียนแรกๆแต่แล้วลงให้ป้าลุงเบิ่งซ้ำเนาะ อ่ามือนี้ฟังเบิ่งมือนี้เนาะสิลงให้ป้าลุงเบิ่งเด้อป้าลุงเด้อ ป้าลุงก็ถามหาอยู่มีคลิปน้องนิวลง สองสามมื้อนี่ป้าลุงก็ถามหาเลยน้องนิว กูมีคลิปน้องนิวเด้เนาะ อัดคลิปน้องนิวแน่พยายามสอนยามดีให้ป้าลุงเบิ่งเนาะบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้ายังไงเนาะ อ่า
เลย
พี่พี่น้องน้ำกำลังมา เนาะ
ถูกประตูมันไปทางกูเลย
โอ้ประตูไปทางไหนฝุ่นเนาะ
ตู้ไปทาง ตัวใหญ่
โดย ใช้ใช้ใช้
ยามต้นยามดี
นี่นี่กระปูกระปู
กระปูตายแล้ว
ตายแล้วบ่
ตายแล้ว นี่นะ
ตายแล้วเนาะ อ่า
เดี๋ยวมันน้ำแข็งไว้แรง
ฝนตกลิ้นพี่น้องโอ้ตก น้ำชุบเขาโทรศัพท์พอวัดบ่เนี่ยน้องนี่ <laughs> ป้าพี่พี่น้องเอ้ย อู้ปลาซิวปลาซิวนะ ปลาซิวปลาซิว
ไปชุบไปชุบ
ซิวร้ายทำเนาะ พี่พี่บัวพี่น้องน้องให้มีลูกมายานต้องพี่ อ่าเพราะว่า ทางนี้ลงมาได้ ผู้ป้าปลาซิวร้ายพี่ลูกพี่ ยานเพิ่นไปเหยียบทางนั้นยานเพิ่นบ่ลงเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เดือบาทเนี่ยกระสอบก่อน บ่
อืมประตู
ตู้เป็นยาม
พอชื่อ
เป็นยามเมื่อคืนนี่เนาะ พี่พี่โอ้เลิกอยู่บ่นี่เนาะเปียกไปสอยแท้นี่ ยันมือตลาดขึ้นมือนั่นแพงอีกเนาะ โอ้ยนี่มันหนาวนี่พี่น้องเลย
อืม
แต่เช้าครับ
เลย
ยามมือก่อนพี่น้องเลยเนาะ
กูอยากเตีย ต้องเลย
น้ำกำลังมาพี่น้องสำนียังบ่หลาย ตอนนั้นหลายกว่านี้เนาะ แต่ลงลมเด้อ ถ่ายหันเด้อ ขอเบิ่งปลาบอลก่อน ปลาก่อนพี่น้องเลย ลงมาอยู่บ่นี่สิมานอยู่บ่มันนี่เนาะ อู้ปลาพี่น้องปลาปลาปลา พี่น้องเห็นน้ำกันบ่ นี่นี่นี่ ตั้งแลลงมานี่ ปลาซิว ปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ปลาซิว เนาะกำลัง อ่านี่อู้ปลาเค็งก็มีปูทั้งน่ะ อู้หลายหลายพี่น้อง แต่เพิ่นยังบ่ลงเพิ่นยังรออยู่ เพิ่นยังรออยู่หน้าโตงอยู่ ผ่านพี่น้อง นี่ตัวลงก็มีเนาะ อ่า อู้อู้ปลาคอก็มี ไปต่ำต่ำอยู่ โอ้เพิ่นกำลังเล่นน้ำตื่นน้ำได้นี่ พี่น้องเห็นบ่เห็นนำกันบ่ ปลานี่อู้ลงแล้วลงแล้ว โอ้เด็ดลงแล้วลงแล้ว <laughs> โอ้ คนรออยู่หน้าต้อนนาลีร้ายอยู่พี่น้องเลย อ่า ใส่ไปเบิ่งท่านนี่ก่อน ใส่แล้วตรงนี้คือเงียบแท้อู้ หันมาทางนี้ลูกเห็นลูกแห้งอีกรอพี่น้องเลย เห็นบ่ลูกได้บ่ เฮ้ย มือแงงขาดบ่
แม่ใจจริงเหรอ
ฮะ
มาเบิ่งนะ ปลาซิวนี่
ใส่ ใส่ลูก
ปลาซิวนี่
เออ นี่บ่ อืม
อันนี้ปลาซิวนี่นี่ มาเบิ่งดู
อืม ใส่ปลาซิวนะ
ดูทางด่าง
อืม ใส่บ้างอ่ะจับกล่องพอบ้างลูก จับกล่องพอเด้อบ่จับกล่องพอนี่ เออเออ จับไปพุ่นนิดหนึ่งเด้ออย่ามาตกน้ำเด้อ อีกคนสิย่านขึ้นก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ย
มีบ่
โอเคที่ต้องไป
ญาติดิ
ลงมาพอ
ระวังตกน้ำเด้อ
ปูหลายครับ ปู
เฮ้ยมันจะท่วมเขาแล้วนี่พ่อ
จับขึ้นไปลูกบ่ต้องลงมาจับขึ้นไปอีกเลยเออ โอ้โหครับ
ใส่ตรงนี้หนักบนฟ้า
ยกขึ้นไปอีกลูกโอ้ยกพี่ ไปจ้ำพอกระยาไปจ้ำพอกระยา ยาไปพี่ อ่า
เออทางนี้มันกำมือตกลงคลองไปพุ่นที่ ได้ปะ
โอ้มันคอยมันคอยมันบันได มีอยู่เล็กหน่อยเนาะ
น้ำก็ ที่คุณคุณน้ำ น้ำก็ชิมาเลย เนาะ
มีโบราณมีอยู่เล็กหน่อยเนาะ มันกำลังลงเนาะ ฝนกำลังตกพี่น้องเลย
โดย
จับดีเลยกล่องตกเลย กล่องตกไอ้แห่งมีเงินซื้อเนี่ย อ่าต้องขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อที่ว่าเสียงกับคอยได้ยินบันไดเนาะพอบาบุญกับ
โดย
พอนี้ก็ยังมีไม้พี่น้องเลย อ่าเวลาไปสัมภาษณ์คนกะคอยเสียงบ่คอยดัง เอฟ ซี เพิ่นกะ อ่าคอมเมนต์มาถามอยู่พี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนก็โอ้ยบาบุญ เสียงบ่คอยมีว่าซั่นเนาะ อ่า เพราะว่า บาบุญยังบ่มีไม้พี่น้องเลยเนาะกำลังอ่าอบออมเก็บหน่อยเก็บหาเก็บซิบไปซื้ออยู่พี่น้องเลยไม้ก็แพงเนาะ คู่ละเป็นหมื่นพี่น้องเลย อ่า เป็นยังพี่น้องคอยเป็นคอยไป <laughs> อึ๊บ อ่าพอ
โอ้
อ่ะนั่นระวังด้วย
เออ โอ้ย ทางผมอีกแล้ว
จับที่กล่องตกลูก
มันนักแต่กล่องเลยนะแต่กล่องน้อยๆงัก
มา อึ๊บอ่า จะหน่อยสวยจะหน่อยก็บ่ลงมายามอีกพี่น้องเลย ได้บ่คอยรับบันไดพอได้ปลาซิวกิน อ่ามุกให้น้องนิวไป กินไปโรงเรียน เนาะ คอยลาปันได นี่พี่น้องเลย นี่เนาะ มาเนี่ย ซิว คอยลาปันไดโอเค ไปเบิ่งต้นน้ำบัดนี้
อาจับนะ
โอ้ฝนตกแห้งเลยพี่น้องเลย
ว่าเอากระสอบมา
ใช้ตัวนี้มีอยู่บ่ลูก
โอ้ หนาที่นี่นะมั้งของ
ฮะ เอาคืนนี้เอาคืนนี้ฝนตกนะเอาคืนหัวคืนหัว บริเวณได้ลูกเอ้ย อ่าเราเป็นวัดนอนนะพี่มาพี่ มาจับกล้องให้พ่อพี่ สียานตอนยามดีให้ปลาลุงเบิ่งนี่เด้อ ไปจากโมงอ่ะเจ็ดโมงปลาดับจากยังหอดหรอกเนาะวันหกโมงครึ่ง อ่ะพี่ไม่ยืมมองพ่อพี่ลูกอ่า ยืมพ่อเด้อจับกล้องดีเด้อ
แป๊บนึง
จับบนมือพ่อพี่เด้อเออยืมลูกละ อ่า จริง
เอ้า
กล้องนัก
เอ้า
ฮะ อ้าวเป็นนั่นนี่บาทเนี่ย นี่เลย เอ้า กล้องตายแล้วปะจัก อ้าว ถึกน้ำพี่น้องเลย อ่ะดูดิ อ่าบอยเพิ่นออกมาจากขั้นจ้องจะเด้อ มันถึกน้ำเด้อโอเค โอเคพี่น้องครับนึงครับนึงพอนะครับ ลงบนซะ มาหรือว่าเป็น มันจะกินเงียบจ้ะ โอ้มีอยู่พี่น้องเลย นี่
อืมกระปู
นี่ กินดาวๆอยู่ เนาะ กินดาวๆอยู่
นี่ดาวดาวอยู่เนาะ อ้าวติดค
เดี๋ยวใช้ใช้เกลือได้บาท ฝนตกรินอีกแล้วพี่น้องเราหิ้วไปเฮียนลำบากแล้วมันเนาะ
โดย
ตามจ้องไปเด้อ มา ตามจ้องไปเด้อเดี๋ยวเปียกเด้อ วันนี้มูนะมาสู่ว่ามันนี่
อืมบ่มีไผมาสู่เลย เอ้ยมามาสู่คนเดียว
เอ้ยไม่ว่ามาสู่แต่แต่ละเมื่อนะ
โดย
อืมแล้วเราเป็นไผของเด็ก
เขาเป็นเอื้อยไม
เป็น้เอ้ยไม่ พ่อแม่เราได้สรุป
พ่อแม่เราอยู่นะ
เขามีพ่อมีแม่บ่
มี
แม่นบ่
แม่
คือว่าพ่อแม่เราบ่มี
พ่อแม่เราอยู่กรุงเทพแม่ตู้เราอยู่นะ
อืม
อืมน้ำก็ใสสะอาดเหมือนกัน อ้าวติโท น้ำขุ่นบ่ขุ่นยังว่าใสสะอาด เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อได้ปุ๊หนึ่งเนาะเดี๋ยวพ่อได้มุกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ได้แต่มุกหนึ่งเนาะ สอบขาดบ่สอบขาดที่ อึ๊บ อ่า ได้แต่มุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็ เป็นขอบไปก่อน
แยงกันจนเบี้ยว
เอาอยู่ตรงนี้คุณสองไปเลย
ฮะ พอสิบสามนาทีอะไรเนี่ย
ไปบานนี่พี่น้องเอ้ย
สิบห้านาทีเลย
ไปแล้ว วันไหนมาอีกไหม อืม ไปเบิ่งหน้าตอนก่อน อึ๊บ เพิ่นกำลังสิลงเลยพี่น้องเอ้ยปลาเนาะ ปลาซิว หลายชับพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ปลากำลังสิลงเลาะอยู่หน้าโตงหน้าตอนอยู่ โอ้ปลาคอก็มี กำลังแตกหยวดอยู่ <laughs> น้องนิว เอา เป็นยังฮะลูก เปียกบ่เลยฮะ มาเล่นน้ำแล้วน้องนิวบ้านนี้พี่น้องเลย ปลาโต ดูพี่แหงลายพี่น้องเลยพี่ พี่น้องเห็นน้ำคอยบ่ นี่นี่ นี่ปลาซิวพี่น้องพี่น้อง เพิ่นกำลังสิลงเฮ้ย เพิ่นยังรอยังบ่ลงสุดเลยได้ เพิ่นยังรออยู่นี่อยู่เนาะ นิ้วเบิ่งน้ำพอบ้างในโลกปลาน่ะนี่ ซิวลายครับ อู้ตัวนั้นไปเลย เห็นป่ะปลาซิวน่ะ
อุ้ยตายแท้นี่
เนาะ
โอ้ยตายแท้อันนี้
พี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ลง เพิ่นยังรออยู่หน้าตอนอยู่นี่ โอ้โดดดงขึ้นผู้พี่น้องเอ้ย เนาะอ้าโต กำลังลงแล้วกำลังลงแล้วปลาพี่น้องปลาปลา ซิวปลาซิว
ว่าชื่อมันคือเป็นสีทองอ่ะ
อ่า กำลังรออยู่หน้าตอนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ฝนก็ยังตกตลอดกำลังมา เนาะ
หัวมาอยู่หัว
เพิ่นยังเล่นน้ำไหลอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ถ้าลงบนนี่ล้าได้ลูกเนาะ
โดย
ห่วย ก็เครื่องกระคุพอได้นี่ พี่น้องเอ้ย ซิว อ่า ยามเมื่อกี้เพิ่นยังบ่ลงหลายเพิ่นยังเล่นอยู่ เนาะ
โอ้ปลาใหญ่เลยนะ
ใช่
นี่นี่โคตรอันนี้โคตรน้ำนี่
อืม
แม่นเหรอ
อู้เด็บคออู้ปลาคอก็ลงมาเด้อ
มันโคกันลงมาบ่ถ้ามันอยู่ทางกลางมันสิลอยน้ำบ่ปลาซิวอะ
โดย ถ้าลงบนนี่นี่ได้หลายเติบอยู่ แต่เพิ่นยังบ่ลงพี่น้องเพิ่นยังล่อเล่นอยู่ในหน้าโต่งอยู่แหละ อ่า
หากินนอนดินหนาตรงที่สิ
แม่น
ลอยไปพุ่นแห้งไปแล้ว
โอ้ โอ้ปลาพี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่ เนาะ ยังล่อเล่นอยู่โอ้โห โบปีลงไปลูกตกไป
โอเค
นั่งเลย บ่มันยังเล่นอยู่หน้าโต่งอยู่เต็มบ่เลยเนี่ย
ปลาบ่ปลานะ
หลายหรือปลาเนี่ย
มันอยู่นะ
เออ
บ่ไหลมันบ่แห้ง
มันยังบ่ลงนะ นี่
อ๋อเขาว่า
เต็มหมดเลยมีแต่ปลาซิวเนี่ยนะ
เขาว่าสิเอา ไปสอบด้วยบ่
บ่ได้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 กำหนึ่ง
โอ้
นี่มันอยู่ที่นี่มันเล่นอยู่นี่เต็มเลยนี่นะ
เออมันยังอยู่นะ
มันเล่นอยู่หน้าต้องหน้าโต้งนี่นะ
ไอ้ขลาขลาบ่
เออ
ที่อยู่ตอนบูมต้องมาหาอยู่เลย
แม่น
อ๋อ
โอ้
น้ำอยู่
พี่จิบ่จะมีน้ำเนาะที่มาอีกบ่เนาะ
โอ้ยหากมา
หากะมาบ่เนี่ย เออ ถ้ามาเองแห้งนี่ลงเบิดเนี่ย
เออ ขามาลายนี่
อืม
น้ำหากมานี่มันขึ้นมาปลา ลัด หากลัดท่าน นาเฮาให้นั่น
เออน้ำมากะมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นยังรออยู่เด่นอยู่หน้าโต้งอยู่พี่น้องเอ้ยมีปลาซิวถ้าลงบนนี่นี่เป็นคู่เลยนี่ เออ
น้ำอยู่พุ่นแหละ
ไปซะลูกหลาไปเมื่อไป อู้ คอท่านนะครับพี่น้องเอ้ย ไปไป อ่าถามน้องมาจอบมึงไงลูก
ต้องรอที่เป็นกระสอบพุ่น
อืมนั่นนั่งไงดิ
มันมันน้ำมันหามา
ไปบนนี้เลยไปบนนี้
อ่าไปไปไปฮะ ไปโรงเรียนโรงเรียนมานี่ไป
โอ้ย
ถอลงก่อนพี่น้อง อืม
รวมทำเบิดได้กระปูตัวเดียว ได้กระปูสองตัว
<laughs> เดี๋ยวเลือกได้อยู่พี่นางเอ้ย อะไรมีปลาซิวตัวใหญ่อยู่
โอ้ปลา
อ่า
ปลาปลาปลาไง
ตามปากตาดมันแถวแถวอยู่
โอ้ลอยมา
หลายอยู่ป่ามันยังบ่ลงพี่น้องเอ้ย บ่ลงไปลูกบ่ลงไป
ลอยมันก็ลงน้ำไหลมานี่ลงเลย
เออ
มันเที่ยวอยู่ที่ได้
ปลาซิวน่ะหลังเขียวลุ่มเนาะ
ปลาปลาคาปลายัง หายปลา ปลาข้อมันยัง บูมม่วงอยู่เมื่อยเนาะ
เออ
ไอ้ปลาปลาคือพนา
โอ้น้ำยืงขึ้นยืงขึ้นนั่นนี่
มันยืนกว่ามันแรงขึ้น
เออ ทางพาเพิ่นกำลัง
ไปหน่อยนะมันแล่นยังแล่นอยู่
เบิ่งปลาอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลามันอยู่ก่อนปลามันอยู่อยู่บนบวน
มันกำลังตื่นน้ำเนาะ
เออมันยังดิ่นน้ำอยู่
ยังตื่นน้ำเล่นน้ำอยู่เพราะว่าน้ำกำลังมา ไปซะจะได้ลงมาเบิ่งใหม่เนาะ ไปลูกไป ก็ให้มีตุ้ยเลือกเอา
ส่งนิ้วส่งเพียงเด้อ
พี่น้องเอ้ย พาตรงนี้พาอาบน้ำอาบในก่อน ไปโรงทำโรงเรียนนะป่านี่เนาะ
โอ้ย
เฮียนฮอดไสแล้วยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
เพียงได้บักซิบเลย
ได้มักซิบแล้ว
ได้บักซิบเดี๋ยวไปเบิ่งแล้ว
แม่นใช่บ่
มา
เมื่อหายพอเบิ่งเด้อ
เลย
ได้มักซิบแท้บ่
มาดูพอเบิ่งบ่เขียนเขียนที่ได้ก็ได้บักซิบคือเก่า
เขียนกี่ลายก็ได้มักซิบคือเก่า
เขียนเขียนบ่เจอเขียน
ตั้งคู่จะหายดอกกันนี่
เขียนบ่เจอเขียนที่ได้ เขาเขียนชื่อแต่เขาเขียนบ่เจอแต่เขาก็ได้บักซิบคือเก่า
ชื่อชื่อพี่ช่างก่อนชื่อเจ้าเขาเฮียนบอกปลาลุงบ้าง
อาริตา
ใช้หันหน่อยมา
อาริตา
อาริตา
เลย
อ่า ลงไปก็เล่นน้ำเลยพี่น้องเลย อาบน้ำเด้อแปรงฟันเด้อ เลยเลย ไปใส่พี่น้องเอ้ยบาบุญกะพอนิ้วกะจะได้จบคลิปเพียงสนิทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้กะมาเฮ็ดคลิปกับลูกสาวตั้งแต่เช้าๆเนาะมาลง
โดย
ยามตอนยามลี กะได้พ่อได้
ก็ได้ลายอยู่ก็ได้ลายอยู
ฮะ ได้ไลค์ได้ขี้เหงื่อหลายบ่
่
<laughs> มาตรงนี้มาแต่ โรงเรียนมายามเมืองใหม่เนาะคือสิมีหลายเนาะ อ่าผู้ซบแรกก็ตอดอยู่หนาวแล้วฮะ อ่าไปไปบัดนี้มาอาบน้ำในใส่สูตรเปลี่ยนสูตรไปทำโรงเรียนบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
โดยสบายดีป้าลุงเธอ
โดย
ป้าลุงมาเบิ่งช่อง บ่าวบุญสาละวันแต่ว่าพอน้องนิว ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
ขอให้ร่ำรวย ขอให้โชคมันร่ำรวย ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้มีแต่ความโชคมาร่ำรวย ขอให้มีแต่ความสุขเจริญเจริญหลายๆเด้อสาธ
สาธุแล้วก็ขอบคุญขอบคุณป้าลุงลูกหล่ะ
ุ
ที่ว่าติดตามน้องนิวที่ฮักแพงน้องนิวขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่
ติดตามน้องนิว
ที่ติดตามน้องนิว
โดยฮักแพงน้องนิวเนาะ
ฮักแพงน้องนิวตลอดไปเด้
ขอบคุณ โดยไปพี่น้องไป
อ
อ่าบ๊ายบายบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายสบายดี
โดย โดยไปพี่น้องไปมื้อนี้ก็มา อ่าพาพี่พาน้องเนาะพาลูกพาเต้า มายามตอนยามได้ยิงแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกลิ้นซ้ำผู้ลูกก็เปียกๆบ่แหละมาหามน้ำในเปลี่ยนชุดไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าหากินข้าวกินน้ำเนาะ อ่ามาบุญก็จะได้เตรียมการ ไป เวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยก็ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอบคุญขอบคุณเด้อสำหรับการติดตาม เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะขอให้พี่น้องหลายๆเด้อที่ฮักแพงครอบครัวลูกเนาะ ขอให้ทุกท่านเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อมีความสุขทุกคนเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีทุกคนเนาะ อ่าขอให้มีแต่ความร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพง อ่าครอบครัวลูกเนาะ บัดนี้ก็ลูกขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าๆยามฝนโปรยปลายโดยฝนตกลิ้นเนาะ ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายโดย